มาเอาประเดกมินยังหอมเลยเนาะหอมว่าประเด็กไหมอหอมหอมพอมเศร้สาสั่งหน่อ,อจ้าซิบุหินะนะไป sao sao sao? à, tôi bị ngã. มือนดิเอ้ยหมือนีสาวสำนอยมาหาะเลยพี่น้องเอ้ยมือนีินาหักอีสองคนเนี่ยซื้อๆได้ไรอันนี้ทั้งหลายซื้ออ้ำฮะอ้ำอ้ำพัสดาผ้าว่ะไม่เห็นอ้ำซื้อๆทีอ้ำซื้อๆเดี๋ยวเนาะขดีเลยซื้อใหม่ฮะซื้อใหม่ซื้อใหม่อะ้ยงามเนาะโอ้มีแฟนเหรอวันยังติสองคนนี่ยยังฮะเอะ้ยโอ้แบบไรแบมาหีกแล้วเนี่ยตาหักเนาะเห็นยังกินตาบงบ่านี่ มันแสบอีกแล้วเบาบ่ไรมากัเ oh. ห oh. ็นผู right? ้สาวงามบ่ไรเห่าเลยเป็นมาแล้มืันนี่สน่อยเราไล่ล่บปลาอีกแล้วสาวบุหงมาตามสาวสำนอเลยเหมือนนี่อือไอ้ที่เฮียเฮียบ่ไรหน่อยออกแล้วออกเลียววะจะเอาผัวอะไอันนี้โอ้เจอเสียฮ่าผัวบ่าวมาให้เด้อเอาบ่เอาเอาฮะเอา เสดเด้ขทางหน่อยเ้อน้องไม้เหรเนี่ยไม้จนปพุระทมาซบเม่นบามาทำกันได้ยิมงามน่ยเนาะแกมบองแม่นบ่าเมเ็ดเอาเลยเป็นมาตเกิดเป็นมาตเกิดยิ่บังหาโอ้น่าักอีรีน้อยดิอ้เขางแง่ดิ่มันีก็ดิามคแบกเลยเลยย่บาบงหโอ้เข่นางแง่เนาะโอ้ตาหัอีีพี่น้องเ้ยอ้าวใค้สนใจกับคอมเมนต์มาพี่น้องเ้ยสาธสมน้อยเพื่อมาตํางกิน Phụ nữ cái om nim, nay còn nim kia nắng nề kia bằng nề hoặc nếu lại có thể thai kín mù hùng này mời này tết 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 bằng tết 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 cảnh sát sân đội nửa hoa mới đi nào mà đây nữa. nhà mà tôi chỉ họ là cần miệt đội một đại đây tam tiền rồi tam tiền mua thêm này không có bà bàn này vững luôn thì vừa sao sân đội vững cả bàn bên trời tam hàng cái dàn của ấy vào đây tiền ha bác ปลาแดดมิ้นยังหอมเลยเนาะหอมบ่ปลาแดดวะหอมหอมหอมสาวสำนออยวูเจ้าถ้าเสร็จเด้อถากินเลยขิ้ว่าเขากินแล้ววนะ่าเขาเนี่กินแล้วกินแล้วกินเขาไปยังคือง่ามกระป๋งเจียวก<ห>ระป๋องเจีวเขาก็ปลาแดกแน่นวะเึยังเหรโอ้งามนะสาว แตชิปใส่ก็ไปอะไรนี่มนเป็นกลาขงของข้ออยู่นฮะพนี่ซื้อจะได้เสือครับซื้อไหมเสือสีแดงนะงไหม Nam am cận nó gần <laughs> suy <Thả cứ> thế, nắm mày nắm bắt đầu về hạng phục hạng phục hạng phục đừng phục hạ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 ng phục บานบ่อฮะบานขมอะไค่ายทีมไหนครับว่าันค่ายทีมนี okay. ้บุไร้พัวอะยรขอขายกิบุได้พัวอะไรซะฮะกิจบุหรี่พัวขั้นขั้นบุหรี่อะไรกันอะกินเนาะมันมันนะโอ้ซีซันเนาะเส่บเลยเส่บเลยบุหรี่อะเส่บเลยทำไมไก่ที่เขาห่า จะตัะ้มยังยังือเสียบ่ใจใจฮะใ่ใจเบนบ่น่ะดูว่าเสกโคเดดไปมึงใส่จะจะัสีมั้ใส่โไอ้ว Ban cốc hay vắng đây bán hay vắng mọi người mắc mông cốc mưa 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 không mưa này mưa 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 mưa

ใชแห้งแผ่น้ำหอมเท่านั้นแผน้ำหอมหายไ่ค่อยใช้มบไฮะหวาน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 นานี้เขาบวเลยคขยนขยันบไดวบหรครับได้โอ้เสียงกรอบดีเนาะไมหงจัะ จำเาแล้วเาลเนี่ยเกาลอกินผักหวานเอกบิ้งแมนบอสดูอนต่วันกินตลอดีหมายเนี่ยตัวหัวจักตัวเคยัวจักเมนบอสเมนเาะเนี่ยนะโอ้แกยำเป็นหนาะแซ่บบ่ทำแมไหสเขาหนลยรมาอายบาบกิเขาในใต้แล้วเนี่ย ไอ้ว่าได้ว่ายกินเขาฮะกู้เขาหอนเหาะได้หนึ่งเพื่อโดยเฉพาะแค่นี้ตักไพ่หนึ่งมูลวัดกันเมื่อเป็นเจ้าอ่ะฮะคอยได้มาไหวบอกพันว่ามีคนมาหาได้มาไหวเห็นไก่หน่อตีกันเด้ไก่หน่อตีกันมีคนมาหาเลยแม่นี่ช้าสุดหน่อยวะฮะช้าสุดหน่อยวะแม่ๆให้ไก่หน่อยเขาตีกันอยู่ร่างบ้านนี่มีผู้สาวมาหาหผู้สาวหน่อยกับสาวใหญ่งคนน่าหักรือนะมาหา

xem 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 xếp xem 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 mày xem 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 như xem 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 มีน้อมใหม่นิบห่วยผู้บ่าวแล้วนิบหายเนาะผู้บ่าวนิบหาอ้โอ้ควายมาซา,า,นะา,าขึ้นไปซีสนใจก็ยังคะเจ้าคือเก่าหั่น,นแมนบ่แมนโอ้นอนบ่บบตัวให้นอนบารับอีกแล้วนี่แมนบ้างหน่อยแมนตัวให้นอนบารับเลยวัพอตัวเขาลงขอออาแซบๆๆหน้าหักอีหลีเนาะ เอไหมห่างอีลีเหน่อยอไหมน้องไม่กับน้องยังน้องอ่ำเลยคขวสอ่ำงามุนขดเน่ะกับน้องไม่สีไมใไม่ปรดิบได้รึเมนมา กูใคนเลี้ยงงูอสะจะเอาจะเอาไปสองคนนี่ผู้เสือขาวกางเสือแดงกางอจากอะไรโอ้าให้เลือกเอาคนหนึ่งดิบอสจะเอาจะเอาไปเด็กจะเอาไปสองคนนี่นะจะพาเอาขั้วปลาไปนะไปเอาหรอฮะคุณนี่ไปเอาหรอไปเอาป่ะทายว่าได้โอ้โนอนนอนรับอีกแล้วแมวเศร้าหน่อยแม่นบ่

มันคงใหญ่เออมันคงบ่คงใหญ่มาจากเถื่อช่างแรกแม่นบ่อือมาแรกก็วอุปสรรคเเนาะนตกหำบ่แม่นน่โอ้2 2บอเลยบ่แม่นโอ้มาฮอดเลยเนาะแม่นานอยพนตกหมหาบาบไลพนหกลางางผู้ที่เถืกมาบ่ฮอดมาด้วยใจเริ่มมาด้วยแนวดนี่มาด้วยใจบ่แม่นมาด้วยใจ มาดยพเอาพนมานะกโมเมนมาด้วยลดเยเขามีลถมาก่ได้แม่ก็ไปบ่ได้ว่าแม่บุไดแมียม่มาดยใจกระต่งหากมบล้วหยิบเนี่ยเขานี่หยิบบังหห้ามีเนาะ้หน่ลยแกมบองแกมเคยเราแก้มอมหยิบบ่มโหทกันเลนักหักเอ โง่ปวดซองเขินเลยพี่น้องเนี่ยผู้หนึ่งแขวะมาแง่ผู้หนึ่งแขวเออผู้หนึ่งอะไรแกมบองแกมบองเขินอมยิ้มโอ้พูดไทยอีกไทยก็มาแเนาะยังไงยังอีกเราบอกอะไรเมื่อกี้ตามหงกับผู้สาวนี่แน่โอ้ก็กินทักดิบสะพูงงามเนาะ có cái năm nữa có giáo đâu ông vứt xong thì đẻ hả giờ này vứt xong giờ này vứt xong thôi chứ cứ gì mau vừa điều vẫn khoe đấy rằng chờ bao lâu chờ ô oh, chờ hai lẻ nữa vừa lại vừa lại thế này này hay tốt hay bây giờ bán được sao phải xong khuẩn phun phun sữa khao lên phun sữa đen hả sữa khao cả ngạm sữa đen cả ngạm giờ này vứt oh. xong thì đấy ngạm ô mà hay lựa ao khuẩn nướng nhỉ quả ในใจจะเอาไผเอาอ๋อในใจฮะจัได้เพเสือขาวเด้เนาะโอ้เสือขาวงามบ่อแล้วแต่ว่าเรางามคนละแบบแม่นบ่โอ้เจ้าเนาะฮะคือสั่นเลยจ้เป็นจังได๋โอ้บ่สั่ไกู่สั่นเลยอ้า แต่จะไปใช้กับใคตีมันนั่งเบ่งอรากกินตาหุง